นี่นะครับผมหลังจากที่พักไว้แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เห็นไหมขึ้นใหญ่มากเลย อืม พองตัวขึ้นเต็มที่นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการ
ฉีดน้ำก่อนครับ
อันนี้ต้องฉีด น้ำเปล่าใช่ไหม
น้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง
อันนี้ฉีดน้ำเปล่าเพื่อเคลือบ ให้งานะฮะ จะโรยงานะครับผม นี่ก่อนจะเอาเข้าอบนะครับ <coughs> ใช้งาขาว เห็นไหมฮะ ใช้งาขาวนะครับผม อืม จะทำพร้อมๆกันเลยนะครับผม วันนี้ได้ได้กี่ถาดสามถาดนะฮะ
สามถาด
ได้สามถาด
แป้งหนึ่งโลสามถาด
แป้งหนึ่งกิโลนะครับ
ลูกละเจ็ดสิบกรัม
นี่นะ นี่นะฮะ ลูกแรกตอนที่ปั้นเนี่ยเล็กนิดเดียวใช่ไหมอันนี้เป็นเศษนะครับผม <laughs> เห็นไหมใหญ่ขึ้น อย่างมากเลย จะพองตัวขึ้นประมาณสองเท่าตัวนะ สองเท่าตัวเลย เนี่ย โรยเฉพาะงาขาวนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบเลย เอาแล้วเข้าอบเลยครับผม อบอบครั้งแรกเนี่ยต้องเอาลงด้านล่างใช่ไหม ต้องอบด้านล่างให้ได้สีนะครับผมเนี่ยด้านล่าง
พอพอตูดมันเริ่มแดงก็เปิดไฟบนพอขึ้นข้างบนแล้วก็เปิดไฟ
นี่ นี่พอตูด ตูดบันเบอร์เกอร์นะฮะอันนี้อยู่ชั้นล่างนะฮะอันนี้ชั้นล่างอันนี้ชั้นบนเนี่ยเห็นไหม ประมาณกี่นาที
ประมาณสี่นาทีครับ
สี่สิบ ประมาณสี่สิบนาทีนะฮะใช้ความร้อนอยู่ที่
ประมาณ สองร้อยองศาร้อยแปดสิบถึงสองร้อยครับ
ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยนะครับผม อืมโอเคครับผม เดี๋ยวมารอดู <coughs> ตอนอบเสร็จนะครับ